ยังมีวิธีทำให้ฝ้าจางลงที่หลายคนไม่รู้อีกด้วยฝ้ากระเริ่มปรากฏบนใบหน้าในวัย30ฟังที่อาจารย์พูดหากคุณมีฝ้ากระจุดด่งดำรอยด่างแห่งวัย แม้ว่าจะมีฝ้ากระมาะหลายปีมันร้ายแรงแค่ไฟไหนก็ไม่เป็นไรตราบใดที่คุณมีฝ้ากระใช้มันได้อย่างมั่นใจไม่เพียงลดฝ้ากระยังทําให้ผิวกระจ่างใสลองครีมไวท์เทนนิ่งลดฝ้ากระนี้กาจัดฝ้ากระบนใบหน้าใน3นาทีไม่ว่าจะอายุ30ปี40ปี50ปีตราบใดที่คุณมีฝ้ากระบนใบหน้าแค่ลองสิ่งนี้ลบฝ้ากระทุกชนิดในครั้งเดียวไม่ขึ้นอีกครีมไวทเทนนิ่งลดฝ้ากระที่พัฒนามากว่า20ปี ส่วนผสมสมุนไพรบริสุทธิ์ไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังทำให้ขาวและลบฝ้าก,กระได้หากใช้แล้วไม่ได้ผลไม่ต้องคืนสินค้าจะคืนเงินโดยตรงให้กับคุณสั่งซื้อตอนนี้จะส่งฟรีทั่วประเทศตรงไหนมีฝ้าก,กระก็ทาที่นั่นได้ช่วยผู้ป่วย3967รายทั่วประเทศในการลบฝ้าก,กระตอนนี้คลิกที่ลิงก์ด้านล่างรับโค้ดส่วนลดสุดพิเศษของคุณ